สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราพาเพื่อนๆมากันที่ศูนย์หัตถกรรมผ้าตีนจกแม่แจ่มค่ะ
ศูนย์หัตถกรรมผ้าตีนจกแม่แจ่มค่ะ
ซึ่งผ้าตีนจกแม่แจ่มเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าโอท็อปของชาวแม่แจ่มที่มีชื่อเสียงกันเลยทีเดียวนะคะเบน
ใช่ค่ะหญิงสำหรับวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ ที่เราจะได้เข้าไปชมขั้นตอนการผลิต ตั้งแต่ขั้นเริ่มต้นจนถึงขั้นนำไปสู่ผลิตภัณฑ์ของผ้าตีนจกแม่แจ่มค่ะ
เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ พวกเราก็พามาอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้การทอผ้าตีนจกนะคะ
ซึ่งเราจะพาทุกท่านไปชมอุปกรณ์ในการทอผ้าตีนจกกันค่ะ
และขั้นตอนวิธีการทอผ้ากันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับแม่ทองศรีทิพย์สอนค่ะ
ค่ะ ซึ่งเราจะมาสัมภาษณ์แม่ทองศรีทิพย์สอนกันนะคะ และก็จะให้แม่ทองศรีทิพย์สอนเนี่ยพาเราไปชมอุปกรณ์ในการทำผ้าตีนจกกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์แม่ทองศรีทิพย์สอนกันค่ะ
ค่ะสำหรับผ้าตีนจกเนี่ยเริ่มทอกันมาตั้งแต่สมัยไหนคะ
เมื่อสมัยปู่ย่าตายาย สอนกันมา แม่โอ้ยก็สอนของแม่ของแม่มาแม่ก็สอนแม่มา เรื่อยๆ
ค่ะสำหรับลวดลายที่นิยมทอกันมากที่สุดคือลายอะไรคะ
ลายเชียงแสนองค์ดำ
ค่ะแล้ว เราจะเห็นฝ้ายนะคะ ซึ่งใช้ในการทอเนี่ยหลายสีแล้วนะคะ เราจะถามว่าฝ้ายที่นำมาทอเนี่ยคือซื้อมาหรือว่าเราทำเองคะ
ทำเองบ้างซื้อมาบ้าง ที่นี่มันจะทำเอง
ค่ะ
แต่ย้อมสีธรรมชาติ อันนี้มันจะเป็นสีเหลืองนี่จะเป็นข้าวมี่
ค่ะ
จะ ทำเองปั่นเอง
ค่ะแสดงว่าฝ้ายที่เราเห็นกันในทุกๆวันนี้ก็จะมาจากการทำเองในการจากการย้อมจากสีธรรมชาติใช่ไหมคะ
จากสีธรรมชาติ
แล้วแม่ทองศรีพอจะบอกได้ไหมคะว่าลวดลายไหนมีราคาประมาณเท่าไหร่คะ ราคาที่สูงสุดและราคาที่ต่ำสุดค่ะ
ที่สูงสุด
คือประมาณไหนคะ
มัน 5,000 กว่า
โอ้
ที่สูงสุดแล้วก็ต่ำสุดนี่ 2,000 กว่า
ค่ะ
แล้วเราจะเห็นกันนะคะว่าผ้าตีนจกเนี่ยมีลวดลายเยอะมากนะคะ เราอยากจะถามแม่ทองศรีว่าทั้งหม ของผ้าตีนจกเนี่ยค่ะมีกี่ลวดลายคะ
มี10 16
มี16ลวดลายนะคะ
มี 16ลาย
แม่ทองศรีพอจะบอกได้ไหมคะว่ามีลายอะไรบ้าง
บอกได้ค่ะชื่อมันจะมีตัวหนึ่งแต่มันจะจับลายมาได้ เดี๋ยวเราก็ไปถ่ายอันที่ห้างก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ชื่อ
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตให้แม่ทองศรีนะคะพาเราไปชมอุปกรณ์ในการทอผ้ากันค่ะ
ค่ะและนี่นะคะคือ 16 ลายของผ้าตีนจกนะคะที่แม่ทองศรีที่สอนเนี่ยได้บอกเราไว้ตั้งแต่ตอนแรกค่ะ
ที่เรียน ที่
สำหรับลายแรกนะคะคือลายละกรน้อยละกรกลางละกรหลวงเชียงแสนหลวงเชียงแสนน้อยหงปล่อยหงบี้ขันเสี่ยงสามขันสามเอวขันเอวอู กลมหัวหมอนกลมหูบนก กุดขอเบ็ด นาคกุมนกนอนกุมและนกกุมค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในโซนของอุปกรณ์การทอผ้าตีนจกนะคะเดี๋ยวเราจะให้แม่ทองศรีนะคะสาธิตการทำขั้นตอนการทำเป็นเส้นฝ้ายให้เราดูนะคะ
ค่ะไอตัวนี้เขาเรียกกันว่าอะไรนะคะ
เรียกกันว่าอีดเอาเม็ดฝ้ายออก
อ๋อเดี๋ยวแม่ทองศรีช่วยสาธิตการทอสาธิตให้ดูหน่อยนะคะ
อีดเอาเม็ดมันออก ไปก็เอามาเนี่ยเอามาปืด แถมกำหนึ่ง ถ้าเม็ดมันออกเลยเอามาปืดแถมกำแล้วก็ให้มัน แล้วเราจะเอามาพอดให้มันเป็นเนี่ย มันเป็นยวงแล้วนะ
ค่ะ
แล้วเราเอามาพอดให้มันเป็นนี่ เราจะเอาไปปั่นให้มันเป็นเส้น
อ๋อ แสดงว่าทำมาถึงขั้นตอนนี้แล้วเอามาปั่นก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็เอาไปย้อมสีแถม
ย้อมสีธรรมชาตินะคะส่วนใหญ่เขาจะใช้อะไรในการย้อมสีคะ
สีธรรมชาติ ใช้เปลือกไม้ดูสี น้ำตาลขาวๆมันจะออกเป็นสีไม่ดู จากกระสีเหลืองนี่จะเอาขมิ้นมาย้อม สีน้ำตาลนี่เอาสนิมมาอย่างก็ได้ที่มันเป็นขี้สนิมนะ
สนิม
สนิม
สนิมที่มันติดต่างๆ
ค่ะ
เอามาเจ๊นะเอามาย้อมเป็นสีน้ำตาล จะออกเป็นสี
ดอกไม้ล่ะคะเขานิยมใช้กันไหมคะ
ดอกไม้นี่ก็พวกดอกอัญชันก็ได้ที่มันเป็นสี ที่ออกสีสีนี่จะได้หมดดอกไม้นะ ดอกไม้ใบไม้ที่มันเป็นสี
ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าผ้าตีนจกเนี่ยที่ทำมาจากฝ้ายที่ ค่ะทำได้มาจากการย้อมอะค่ะถ้าสมมติว่าเราเอาไปซักเนี่ยมันสีมันจะตกหรือว่าจะจางไหมคะ
มาแจงเจ้าแล้วก็มัน เพื่อจะย้อมขึ้นมาแล้วก็จะเอามาซักให้มันเลยนะให้มันกินก่อนแล้วก็ลงสีกันโตแถมกันเลยจะมาตกละ
ค่ะ
จำได้ไหม
แล้วอยากทราบว่าความแตกต่างของผ้าฝ้ายในจากโรงงานกับความแตกต่างของผ้าฝ้ายที่ย้อมจากธรรมชาติแตกต่างกันยังไงคะ
ที่โรงงานมานี่มันจะ สีมันจะ แจ้งดีเนาะที่เราย้อมธรรมชาตินี่มันจะแป๊ดไปนอกมันจะออกสีจางๆมันจะออกสีจางๆ
ค่ะ
คุณภาพของเส้นฝ้ายก็จะต่างกันใช่ไหมคะ
ต่างกัน ที่เราซื้อมาก็ที่เราทำคนเดียวนะ
ค่ะ
เราซื้อมามันจะเป็น ใหม่ๆดิ้นๆซะหน่อยอะแต่ของเรานี่มันจะธรรมชาติ
แล้วราคาล่ะคะในเรื่องของราคานี่จะต่างกัน เยอะไหมคะ
ราคานี่ถ้าว่าเป็นป้ายย้อมสีธรรมชาตินี่จะแพง คนจะนิยมนุ่ง แต่ว่าแม่ไปขายทางนอกคุณนะ
ค่ะ
คนนิยมสีธรรมชาติ มันว่านุ่งแล้วมันแบบแพงอะไรนิยม ออก
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงขั้นตอนการทำเป็นเส้นฝ้ายนะคะโดยนำฝ้ายจากที่ได้การหมุนเมื่อกี้นะคะมาต่อตรงนี้นะคะแล้วเราจะได้ฝ้ายออกมาเป็นเส้นๆค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปักฝ้ายกันเลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ที่เราเห็นเนี่ยจะดูว่ามันง่ายมากนะคะแต่ถ้าสมมติว่าคนทำไม่เป็นเนี่ยมันจะไม่เป็นเส้นอย่างนี้นะคะ มันคือ7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกทีเดียวค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะไปชมผลิตภัณฑ์กันนะคะเราจะต้องมาขอขอบคุณแม่ทองศรีทิพย์สอนก่อนค่ะ
ค่ะที่แม่ทองศรีนะคะได้สละเวลานะคะมาให้ความรู้เกี่ยวกับผ้าตีนตีนจกของเรานะคะตั้งแต่วิธีแรกเริ่มนะคะคือการปั่นฝ้ายนะคะแล้วก็กลายเป็นผ้าตีนจกค่ะเราก็ขอขอบคุณแม่ทองศรีนะคะเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาชมผลิตภัณฑ์กันค่ะตามพวกเรามาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับแม่ลีนะคะซึ่งเป็นผู้ดูแลที่นี่กันค่ะ
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตแม่ลีเข้าชมผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการทอผ้าตีนจกกันค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือตัวอย่างของ9ลวดลายโบราณนะคะจะเห็นได้ว่าแต่ละลวดลายเนี่ยมีความแตกต่างกันและสวยงาม แตกต่างกันไปในคนละแบบค่ะค่ะสำหรับการทอนะคะไม่สามารถทอได้เพียงแค่ผ้าตีนจกอย่างเดียวนะคะยังสามารถทอเป็นหน้าหมอนนะคะแล้วก็ทำเป็นหมอนได้อีกค่ะและจะเห็นนะคะที่เราใส่กันนะคะคือหมวกนะคะซึ่งเป็นการทำมือนะคะการทำเองค่ะ ก็ถือว่าขึ้นชื่อของที่นี่เหมือนกันค่ะ
ค่ะสำหรับด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นโซนของรางวัลต่างๆนะคะจากที่เราดูนะคะก็จะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะที่ได้รับมานะคะจากการทอผ้าตีนจกนี่แหละค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถือว่าพวกเราเนี่ยได้ความรู้กันเยอะมากเลยทีเดียวนะคะเบน
ค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณศูนย์หัตถกรรมผ้าตีนจกแม่แจ่มนะคะ ที่ได้ให้ความรู้แก่พวกเรานะคะ
ซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจหรืออยากจะเรียนรู้แบบพวกเรานะคะ ก็มาได้นะคะที่ศูนย์หัตถกรรมผ้าตีนจกแม่แจ่มซึ่งตั้งอยู่หมู่บ้านท้องฝายนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เมืองแจ่ม ดินแดนล้านนา ตำนานผ่านมากู้ดอยอ่างกาเมินมาเนิ่นนาน งามล้ำโบราณสถาน ผูกพันธรรมชาติห่มเย็น เมืองแจ่ม งามล้ำวัดวา หมู่เฮาศรัทธาวัดช่างเคิงนั้นปูจาเนื้อใด ห่มเย็น